The Body Guard องครักษ์วังหลวงตอนที่สอง รัชศกหงอู่ปีที่ห้า เหยียนอ๋องนามว่าจูตี้นำทัพขึ้นเหนือกำราบคั่วคั่วเทียนมั่วเอ๋อสำเร็จที่แม่น้ำเคอลู่หลุน ระหว่างที่ชาวหยวนอพยพหนีตายกันอยู่นั้นก็ได้เข่นฆ่าชาวเผ่าร่อนเร่ตามข้างแม่น้ำไป16ชนเผ่า เมื่อได้ยินเสียงเด็กทารกร้องไม่ขาดสายมาจากในเผ่าทูเจียสกุลทั่วป๋าจูตี๋ได้ไล่ตามเสียงร้องนั่นไป และเก็บทารกชายคนหนึ่งมาตั้งชื่อว่าทั่วป๋าเฟิง รัชศกอู่หงอู่ปีที่แปดชวีตาถอยทัพวางทางผ่านเขาหงถง พบนักพจน์เต๋าชราพระเนจรนักพจน์ชราเชิญเขาประลองหมากล้อมขณะวางหมาก ชวีตาได้รับจดหมายจากบ้านที่ไกลออกไปนับพันลี้ว่าภรรยาของตนเพิ่งให้กำเนิดบุตรชายหนึ่งคน สวีตามีบุตรเมื่ออายุมากแล้วจึงสุขใจยิ่งนักเชิญนักพรตชราตั้งชื่อให้ ได้นามสมใจว่าสวีอินฉี รัชศกหงอู่ปีที่13จูหยวนจางสังหารหูเวยหยง ปีที่17จูหยวนจางสังหารสวีตาอ้าวสวีตาตาย ปีที่23จูหยวนจางสังหารหลีซานฉางประหารสามชั่วโคตรปีที่25จูหยวนจางสังหารโจเต๋อชิง ปีที่27จูหยวนจางสังหารอิงกัวกงฝูโยโต ปีที่28จูหยวนจางสังหารซ่งกัวกงเฟิงเฉิงณเวลานี้ขุนนางดีเด่นทั้ง6สมัยตั้งราชวงศ์ล้วนเสียชีวิตหมด ปีที่25องค์ชายรัชทายาทจูเปียวเสด็จสวรรคต ยามผลบ๊วยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทั้งต้นช่วงกลางฤดูร้อนณนครหนานจิง ประตูใหญ่ของหออูเยียนปิดสนิทเพียงเปิดประตูข้างไว้ให้คนเข้าออกในตรอกเล็กมีรถม้าคันหนึ่งจอดอยู่ ชั้นบนของหอมีเสียงเครื่องสายและเครื่องลมไม้ดังแว่วไม่หยุดภายในนั้นมีสตรีพูดคุยสนุกสนานอินฉีหันกายเลี้ยวออกมาจากท้ายตรอกถือโอกาสสะบัดฝุ่นที่เลอะอยู่บนแขนเสื้อสีดำจากนั้นเงยหน้ามองไปยังชั้นสอง ใต้เท้าใต้เท้าดื่มอีกสักจอกสิเจ้าขาเบาๆหน่อยเดี๋ยวสุนัขล่าเนื้อเข้ามาหรอกเจ้าค่ะอินฉีถีบผนังตรอกอันคับแคบยันตัวขึ้นไปเหยียบบนหลังคารถม้าแล้วกระโดด ปีนไปตามระเบียงสีแดงของหออูเหียนทะยานหมุนตัวขึ้นชั้นสองด้วยฝีเท้าเบาราวกับเหยี่ยวตามด้วยงอกายสลายแรงทิ้งตัวลงพื้นด้วยเข่าข้างเดียวอย่างมั่นคงเขาถือโอกาสยกมือจับเส้นไหมบนหมวกองครักษ์ที่แกว่งไปมาไม่หยุดก่อนจะกลั้นหายใจ อินฉีแทรกกายเข้าห้องซึ่งบนกรอบประตูสลักไว้ว่าชุนหลานสองคำสายตากวาดดูทั้งสี่ทิศเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นก็กลิ้งจากตรงนั้นหลบเข้าใต้เตียง เพียงชั่วครู่ชายผู้หนึ่งซึ่งมือถือจอกสุราอีกมือหนึ่งโอบเอวชุนหลานคณิกาอันดับหนึ่งของหออูเหยียนเดินหัวเราะคิกคิกคักคักกันเข้ามาชุนหลานยิ้มหวานเอ่ยว่า ดื่มจอกนี้หมดก็กลับไปเถิดเจ้าข้ากำลังอยู่ในช่วงไว้ทุกข์หากโดนพ่อคุณชายองครักษ์เสื้อลายจับได้แล้วก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชายหนุ่มตอบอย่างเมามาจะสนไปแย่ว่าเป็นองค์รัชทายาทตายหรือว่าฮ่องเต้ตายเปิ้นกวนกันไปแค่ขุนนางชั้นหกเท่านั้นมาคุยกันบนเตียงต่อ ชายคนนั้นถอนหายใจแฮ่ออกมาจะยาได้โอบชุนหลานกลิ้งไปบนเตียงอินชีนอนอยู่ข้างใต้ฟังไม้กระดานส่งเสียงเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเป็นหยุดรออย่างเบื่อหน่ายไปสักพักจนได้เสียงกรนของชายผู้นั้นจึงกระตุกชายเสื้ออย่างใจลอยสะบัดมีดเล็กที่บางราวปีกจักจั่นออกมาแล้วหนึ่งพลิกฝ่ามือลูบไปบนเตียงโดยไม่แม้แต่จะมองคมมีดยาวสองจุนลอดออกจากระหว่างนิ้วมือเรียวยาวทั้งห้ากรีดลงบนลำคอคุณนางหนุ่มเบาๆชายผู้นั้นรู้สึกตัวทันทีคุมลำคอตื่นขึ้นร้องโอดโอยเสียงดังหลายครั้งเลือดสดๆที่คอพุ่งกระเซ็นพยายามจะลงจากเตียงอย่างทุลักทุเลแต่ไร้เรี่ยวแรงล้มลงบนหมอนอย่างแรงชุนหลานที่อยู่บนเตียงจู่ๆถูกเลือดพ่นใส่เต็มศีรษะก็ปิดเสื้อชั้นในมันลุกขึ้นนั่งตวาดเสียงดังเจ้าอีกแล้วมาตั้งแต่เมื่อใดกันอินชีถอยจากใต้เตียงขึ้นมายกแขนเสื้อคนับตอบว่าตอนเจ้าบรรเลงฉินชุนหลานรีบลากเสื้อผ้าลงจากเตียงกล่าวอย่างเกรี้ยวกราดเจ้าสุยอินชีเจ้านี้เจ้าฆ่าคนบนเตียงเล่าเหนียงไป3 คนแล้วนะเมื่อจักจบจากสิ้น เล่าเหนียงหมายถึงคำเรียกตัวเองของสตรีที่นิสัยแข็งกร้าวดุดัน อินฉีดึงใบประกาศหนึ่งฉบับออกมาโยนลงบนเตียงแล้วตอบระหว่างไว้ทุกข้ามอ้อยอิงอยู่ย่านหอนางลมฮ่องเต้ทรงมีรับสั่งว่าหากพบใครสังหารข้าก็ปล่อยไปไม่ได้บนใบประกาศยังว่างอยู่รอสักครู่จากกรมทหารจะมายืนยันศพเจ้าก็เติมชื่อของเขาลงไปเสียชุนหานหลีตาพิจารณาอินฉีอยู่นานก่อนจะโพล่งขึ้นว่ากูไหนไหนตั้งใจมอมสุราช่วยชีวิตเขาไว้จริงๆแล้วคนคนนี้ไปขวางทางใครกันมาแน่ กูไหนไหน คำที่บุคคลในครอบครัวใช้เรียกลูกสาวที่แต่งงานออกไปแล้ว อินฉียิ้มแย้มโบกมือบอกผัดนั้นโยนเงินหยวนเป่าก้อนเล็กบนโต๊ะและเอ่ยว่าแม่นางอย่าทำให้มากความนักเลยข้าทิ้งเงินไว้ให้เปลี่ยนผ้าปูที่นอนกับม่านเตียงเดือนนี้จะไม่มาอีกแล้วชุนหลานตอบอย่างโกรธเคืองวันนี้วันที่28แล้วถ้ามาอีกเล่าเนียงก็ไม่ต้องทำมาหากินกันพอดี หยินฉีผิวปากกระโดดออกจากรั้วระเบียงชุดด้านหน้าสีดำขอบทองโบกสะบัดอยู่กลางสายลมจากนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอยชุนหลานรอต่อสักพักคิดในใจว่าคงไปไกลแล้วนางปรับเตรียมอารมณ์คุณกรีดร้องเสียงดังลั่นฆ่ากันอีกแล้วหยินฉีขณะเดินเลียบถนนตะวันตกตรงไปถือโอกาสดึงกิ่งไม้มาเพาะไปโยนมา แล้วเข้าวังหลวงผ่านประตูข้างกลับไปยังที่พักขององครักษ์เสื้อลายเรือนหลังเล็กสีแดงที่หน้าประตูติดม่านขาวไว้ ในรัชศกหงอู่จัดองครักษ์เสื้อลาย8นายเป็นหนึ่งกลุ่มทั้ง6กลุ่มสลับกันเข้าเวรรวมผู้บัญชาการและรองผู้บัญชาการอีก2นายเท่ากับมีทั้งสิ้น50นาย50นายนี้ล้วนรูปร่างสูงกว่า8 ฉือหน้าตาหล่อเหลาองครักษ์สวมเสื้อลายอันประณีตอาศัยในเรือนขนาดใหญ่นอกจากเข้าเวรแล้วต้องคอยรับพระบัญชาจากอยู่ย้อนจางตลอดเวลา8 ฉือหนึ่งฉือยาวประมาณ 33.33 เซนติเมตร เวลานี้เป็นช่วงปีใหม่องครักษ์ที่ยังไม่ต้องเข้าเวรเพิ่งลุกจากเตียงมาตักน้ำล้างหน้าที่กลางเรือนไม่เห็นอินชีกลับมาก็ต่างทยอยกันทักทายอรุณสวัสดิ์ท่านรองผู้บัญชาการอินชีตอบรับกล่าวกับองครักษ์นายหนึ่งที่นั่งกอดกายอยู่บนชายคาสูงหลงชิงทำไมยังสวมชุดมัจฉาเหินอยู่อีกลงมาเปลี่ยนเป็นชุดดำด้วย มัจฉาเหิน ชุดพิธีการเกียรติยศในสมัยราชวงศ์หมิงขององครักษ์เสื้อไหมหรือขันที เสื้อลายองครักษ์เสื้อไหมดีกว่าเนาะ องครักษ์ชื่อหลงชิงนั้นหันมาพูดใส่อินฉียิ้มยิ้มไปทำอะไรมาแต่เช้าตรู่แขนเสื้อเปียกไปหมดอินฉีสะบัดชายเสื้อทิ้งหยดเลือดบนพื้นอิฐหินปูนสองจุดหลงชิงขมวดคิ้วถามฆ่าคนอีกแล้วหรืออินฉีไม่ตอบแต่กลับย้อนถามเล่าป่าล่าหลงชิงตอบแช่น้ำในหม้อต้มอาบน้ำอินฉีกล่าวอย่างกัดกุ้มเข้าไปเมื่อไหร่แล้วหลงชิงตอบเสียงฮึดฮัดท้าเพิ่งจะลงหม้อเจ้าก็กลับมาพอดีไฟร้อนกำลังดีคงอีกครึ่งชั่วยามถึงจะออกมาอินฉียืนคิดอยู่ที่เดิมครู่หนึ่งเดิมที่ตั้งใจจะรออีกสักหน่อยแต่ช่วยไม่ได้แขนเสื้อเต็มไปด้วยเลือดจึงจำต้องเดินไปทางอาคารเล็ก หลังเล็กทางตะวันออกของเรือนหลังนั้น ไอน้ำปกคลุมไปทั่วโรงอาบน้ำอินชีถอดรองเท้าปลดเข็มขัดคลายชุดองครักษ์สีดำออกหลวมๆและโยนหมวกไปด้านข้างบนเสื้อตัวในสีขาวเผยเห็นรอยสีคล้ำม่วงคล้ำขนาดใหญ่ทั่วฟ้าเฟิงหันหลังให้อินชีกำลังเอนกายแช่อยู่ในอ่างแผ่นหลังสีทองแดงเต็มไปด้วยรอยแผลโผล่พ้นผิวน้ำพลันเอ่ยเสียงเย็นออกมาไม่ช้าตรู่หาตัวไม่เจอที่แท้ออกไปแล้วทั้งตัวมีแต่กลิ่นเลือดไปฆ่าใครมาหรือหยุนฉีถอดเสื้อตัวในออกมาม้วนและหย่อนลงน้ำด้านหน้าทั่วป๋าเฟิงคราบชุดบนเปลี่ยนน้ำเป็นสีแดงจางๆก่อนตัวคนจะเดินลงน้ำร้อนบ้างเข้าสู่ลมหายใจเข้าและตอบขุนนางขั้นหกกรมทหารของหอนางลมในช่วงไว้ทุกข์ ได้เงินเท่าไหร่ ทั่วป๋าเฟิงถามว่าได้เงินเท่าใดอินฉีตอบ12ตำลึงเงินอย่างน้อยข้าก็รอจนเขาเสร็จธุระถึงลงมือได้ตายบนอกของคณิกาอันดับหนึ่งก็ไม่นับว่าเสียดาย ทั่วป๋าเฟิงหันมามองพินิจอินชีถามอย่างสงสัยว่าใครลงเงินเยอะถึงเพียงนี้อินชีกล่าวตำแหน่งของเขาถึงจะเล็กแต่เงินดีไม่รู้มีคนจ้องอยู่เยอะแค่ไหนกับพวกที่กระวนกระวายอยากให้เขาตายคงมีสัก 5-6 คนได้สมควรแล้วที่โชคร้ายทั่วป๋าเฟิงเอ่ยว่าถึงฝักสบู่มานั่งเถิดที่ล้างเลอะคราบเลือดเดี๋ยวศิษย์พี่จะล้างให้เจ้า ขณะนั้นได้ยินเพียงเสียงของน้ำไอน้ำที่หนาทึบทั่วทั้งบ่อพาให้ทั้งสองคนหายใจกระฉันเล็กน้อยทั่วป๋าเฟิงให้เขานั่งลงตรงกลางวางขาถูไปมาบนไหล่และหลังของอีกฝ่ายครู่หนึ่งจึงกล่าวว่าคนฟังต้องได้ส่วนแบ่งด้วยสิอินชีตอบอย่างเกียจคร้านถูหลังหนึ่งครั้งจะเอา5ตำลึงเงินเชียวเหรอทั่วป๋าเฟิงไม่ตอบอินชีที่หัวเราะอยู่พลันพูดอย่างจริงจังท่านผู้บัญชาการขอความกรุณาอย่าถูมือมั่วๆอินชีทำท่าจะลุกขึ้นแต่กลับถูกท่อนแขนแข็งแกร่งของทั่วป๋าเฟิงเกี่ยวที่ลำคอกระทันหันอินชีกั้นลมหายใจเงยหน้ามองเพดานอันเปียกชื้นทั่วป๋าเฟิงพ่นลมหายใจร้อนๆในข้างหูอินชีและเอ่ยเสียงทุ้มต่ำแวะนอนกระโสเปนีระหว่างทางโดยหรืออินชีกระทุ้งศอกกระแทกไปข้างล่างทั่วป๋าเฟิงไม่ปล่อยทั้งยังไม่หลบจึงถูกกระแทกที่ใต้ซี่โครงเต็มๆต้องร้องครางอย่างเจ็บปวดและปล่อยแขน อินฉีกระแอมสองสามครั้งกล่าวว่าเงินใช้หมดไปตั้งนานแล้วครั้งกว้างหน้าขอให้เร็วกว่านี้สิทั่วฟ้าเฟิงยิ้มแย้มเดินตามอินฉีออกจากโรงอาบน้ำทั้งคู่ยืนอยู่หน้ากระจกตั้งพื้นร่างกายเปลือยเปล่าของทั่วป๋าเฟิงคล้ายกับพยัคฆ์กำยำกล้ามเนื้อเปี่ยมล้นไปด้วยพละกำลังที่พร้อมจะปะทุอินฉีกลับสวมเสื้อตัวในอย่างไม่สนใจไม่มองแม้แต่แวบเดียวทั่วป๋าเฟิงกางนิ้วมือเรียวยาวกดลงไปที่แผ่นหลังของอินฉีจากนั้นมือก็โอบเอวของเขาไว้และเอ่ย องครักษ์เสื้อไหมแต่ละคนล้วนมีรอยแผลมีแต่เจ้าได้ผิวขาวสะอาดพยองเกินไม่ดีหรอกระวังจะโดนกระบองฟาดเอาอินฉีมองร่างไปเปล่าทั่วป้าเฟิงบนกระจกทองแดงอย่างท้าทายก่อนจะเลิกคิ้วเยาะเย้ยเจ้าทำได้ลงคอหรือพูดจบก็ยื่นนิ้วไปจิ้มดวงตาทั้งสองของทั่วป้าเฟิง ทั่วป้าเฟิงจำต้องผ่อนแรงที่แขนลงอินชีก็โยนชุดองครักษ์เปื้อนเลือดใส่ถังไม้ผงกศีรษะและหมุนกายเดินจากไป องครักษ์เสื้อไหมแต่เดิมก็คือกองอี้ล้วนหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือกองบัญชาการทหารเสื้อไหมส่วนพระองค์จูหยวนจางทรงเป็นผู้ก่อตั้งด้วยพระองค์เองในปีแรกของ ราชศกหงอู่มีจำนวนเจ้าหน้าที่ใต้บัญชาการไม่แน่ไม่นอนองครักษ์เสื้อไหมสองรุ่นก่อนมีสมาชิกน้อยกว่าแต่ว่าต่างได้รับคัดเลือกมาอย่างเคร่งครัดทางหนึ่งเลือกจากร้อยไม่ใช่เลือกหนึ่งจากร้อยคัดเฉพาะชายอายุต่ำกว่า25ปีไม่ว่าจะวรยุทธ์ความรู้ภาพลักษณ์จนถึงรูปร่างจะขาดตกบกพร่องแม้แต่อย่างเดียวก็มิได้หน้าที่ขององครักษ์เสื้อไหมในวังหลวงมีหลากหลาย ตั้งแต่รับหน้าที่เป็นกองทหารเกียรติยศหน้าพระตำหนักของจูหยวนจางทั้งปฏิบัติภารกิจตามพระบัญชาโดยตรงเข้าออกเดินไปมาในวังหลวงได้โดยไม่ต้องแจ้งแต่ไหนแต่ไรตำแหน่งเช่นนี้มีลับลมคมในมากอยู่เสมอจูหยวนจางทรงห้ามองครักษ์เสื้อไหมทั้งหลายมัวเมาในโลกีตั้งกฎขึ้นเป็นพิเศษว่าระหว่างที่ยังดำรงตำแหน่งหนึ่งห้ามเข้าหอคณิกาสองห้ามเล่นหูเล่นตาหรือมีความสัมพันธ์ชู้สาวกับนางสนมในวังหลังผู้ใดฝ่าฝืนกฎสองข้อนี้มีโทษประหารเก้าชั่วโคตรเรื่องสกปรกมีมลทินนอกวังมีมากมายฮ่องเต้เองก็ย่อมมีเรื่องไม่สะดวกจะกล่าวถึงซึ่งก็เข้าใจได้หากองครักษ์เสื้อแพรสักนายนำโรคน่าอับอายไปติดฮองเฮาหรือพระสนมสักคนแล้วฮ่องเต้ทรงเรียกนางผู้นั้นมาร่วมเตียงโดยที่ไม่ทรงทราบ เช่นนี้หากหนึ่งติดเป็นสิบสิบติดเป็นร้อยไม่แน่ว่า3,000ชีวิตในวังหลังอาจต้องติดโรคร้ายกันหมดหมดดีไม่ดีกระทั่งพวกคุณนางชั้นผู้ใหญ่และภรรยาเองก็จะเสี่ยงไปด้วยองครักษ์เสื้อไหมทั้งหลายไม่ว่าจะอายุเท่าใดก็ห้ามเข้าใกล้มารมารยาหญิงเด็ดขาดรอจนลาออกจากตำแหน่งไปนอนกับนางคณิกาจะแต่งงานก็แล้วแต่จะจัดการเองก็ได้ไม่ต้องมีเรื่องมีราวด้วยเหตุนี้เหล่าองครักษ์เสื้อไหมที่อยู่ในช่วงวัยกรัดมันจึงลำบากโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บัญชาการกองอายุ 20 ปีอย่างทัวป้าเฟิง ชายหนุ่มกลุ่มหนึ่งอาศัยในเรือนใหญ่ทั้งวันนอกจากรอวันไหนที่ฮ่องเต้เกิดทรงหุนหันพลันแล่นพระราชทานภรรยาให้ก็ไม่มีอะไรให้เฝ้ารอคอยอีกแล้ว แน่นอนว่าทั่วป้าเฟิงไม่สนใจจะหาภรรยาอินชียังพอไหวเพราะอย่างไรเสียก็เพิ่งอายุ17 ปีตอนนี้เขาเก็บของชิ้นหนึ่งไว้ในแขนเสื้อเปลี่ยนเป็นชุดองครักษ์สะอาดสะอาดเดินผ่านสวนดอกไม้ไปทางพระตำหนักเหรินเต๋อเมื่อถึงหน้าห้องทรงพระอักษรขององค์รัชทายาทก็หยุดฝีเท้าลงล้างกรอบหน้าต่างพอจะเห็นรางๆว่า มีใครคนหนึ่งนั่งอยู่ในห้องกำลังก้มหน้าก้มตาเขียนอะไรสักอย่างอินชีเคาะหน้าต่างเบาๆสามครั้งเรียกว่าหวงชุน หมายถึงหลานชายของจักรพรรดิ จูอินเหวินเงยศีรษะขึ้นร้องว่าพี่อิน อินชีเป็นบุตรชายของสวีตา สวีตาและจูหยวนจางอยู่รุ่นเดียวกัน บุตรสาวคนโตของสวีตาสมรสกับเหยียนอ๋องจูตี้หากนับตามศักดิ์แล้วจูอินเหวิน ควรจะเรียกเขาว่าอาแต่ทั้งคู่อายุใกล้เคียงกันอินฉีจึงไปจูอินเหวินเรียกตามใจข้าซื้อของที่เจ้าอยากได้มาให้แล้วจูอินเหวินจะเปิดประตูอินฉีกลับเอ่ยขัดรับทางหน้าต่างก็ได้ซ่องกังพดุงธรรมหรืออินฉีตอบอ่านไม่ออกรู้จักซ่องกังอะไรของเจ้าหรอกคิดว่าใช่เล่มนี้หรือไม่จูอินเหวินหวางหัวเราะพางรับหนังสือมาเปิดหน้ากระดาษมีสีเหลืองค้ำเห็นได้ชัดว่าเป็นของเก่าเป็นหนังสือคัดลอกที่นักเล่าเรื่องผู้มีความรู้ในหมู่ชาวบ้านปลายราชวงศ์ย้วนหลงเหลือไว้อินฉีย่อมอ่านหนังสือออกอยู่แล้วเพียงแต่แค่อยากจะหยอกให้หลานอารมณ์ดีเท่านั้นก็ล้วงกล่องไม้กล่องเล็กส่งให้อธิบายว่าซื้อแผ่นอัญมณีจากทางตะวันตกมาด้วยตอนกลางคืนต้องมองใต้แสงโคมไฟดูมิฉะนั้นสายตาจะเสียเอา จูอินเหวินต้องสูญเสียบิดากระหันยังทำใจร่าเริงไม่ไหวได้แก่กล่าวกับคนอินฉีอย่างห่อเหี่ยวอินฉีเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสายตารู้ว่าอีกฝ่ายอารมณ์ไม่ดีจึงเอ่ยว่าวันนี้ออกไปแล้วเจอเรื่องสนุกด้วยเล่าให้เจ้าฟังไหมกล่าวจบอินฉีก็เล่าเรื่องอยู่นอกหน้าต่างเช้านี้ข้าไปจับคนจากกรมทหารที่หออูเหยียนเจ้านั้นจะตายอยู่แล้วยังกอดสตรีไว้อยู่เหลือจูอินเหวินยินก็ตื่นเต้นถามต่อจับได้หรือไม่ อินฉีเล่ายังออกรสชาติจับย่างยิ่งนักฟังพี่อินเล่านะครับพูดกับม้วนแขนเสื้อและยื่นนิ้วเข้ากรอบหน้าต่างมือทั้งสองยื่นนิ้วชี้นิ้วกลางสองนิ้วขยับไปมาทำท่าเป็นคนตัวเล็กสองคนบรรยายว่าชายคนนั้นกลิ้งมาอย่างนี้คนหนึ่งก็ดึงไว้สมองอีกคนหนึ่งก็ทำเช่นนี้จุยอินวินโดนหยอกจนหัวเราะออกมาอินฉีชักมือกลับเข้าแสนเสื้อและเอ่ยยิ้มยิ้มหัวเราะก็ดีแล้วเก็บเอาไว้จะไม่ดีต่อร่างกายเสียเปล่าฉะนั้นข้าไปแล้วนะอย่าให้ราชครูเจอหนังสือเขาไม่ว่างมาช่วยรับผิดชอบให้เจ้าหรอก ขณะที่อินฉีกำลังจะไปพลันได้ยินใครคนหนึ่งเอ่ยมาแต่ไกลช่างไว้ทุกอย่างมิทันจบช่วงไว้ทุกอย่างมิทันจบส่งเสียงเอะอะอันใดกันอินฉีเอ่ยในใจว่าแย่แล้วรีบร้อนส่งสัญญาณให้หวงชุนกลับไปซ่อนของจากนั้นพบว่าที่สุดทางเดินมีใครคนหนึ่งเดินก้าวยาวๆเข้ามาสวมชุดเรียบศีรษะโพกผ้าขาวไว้ทุกคนวันนั้นกล่าวตำหนิว่าใครให้เจ้ามาห้องทรงพระสอนขององค์ราชทายาทคนนี้คือหวงจือเฉิงราชครูประจำราชการเมื่อพบหวงจือเฉิงจูอินเหวินก็ทำราวกับหนูเจอเมียตกอกตกใจจนทำที่วางผูกกันและจานพ้นบึกในห้องตกความ เกิดเสียงดังโครมครามอยู่ครู่หนึ่งอินฉีจึงเดินไปข้างหน้าสองสามก้าวไปปล่อยกันท่าอยู่นอกห้องคำนักหวงจือเฉิงได้เอ่ยยิ้มยิ้มคารวะท่านราชครูลู่ตันเอ้าคนละเรื่อง คารวะท่านราชครูหวงจือเฉิงอายุ30กว่ารูปร่างพร้อมเพรียวเวลานี้กำลังด่าทออย่างเกรี้ยวกราดจนหน้าแดงเจ้าอีกแล้วเหรอองครักษ์เสื้อไหมหากไม่มีธุระก็ไม่ต้องเข้าวังหลังระหว่างช่วงไม่ทุกก็ต้องสวมชุดดำสวีอินฉีที่เจ้าต้องการอะไรถึงสวมชุดสีสันเช่นนี้มาพบหวงชุนตามกับครอบครัวป๋าเฟิงเดี๋ยวนี้อินฉีกล่าวอย่างยิ้มแย้มท่านราชครูอย่าได้โกรธไปท่านผู้บัญชาการกำลังเข้าเวรอยู่ขณะนี้อยู่ที่ท้องพระโรงข้ากำลังจะไปเข้าเวรแทกและแวะมาหาหวงชุนข้ากับท่านราชครูไปด้วยกันไม่ดีกว่าเหรอหวงจือเฉิงโดนเล่นงานเขาให้เรื่องเล็กน้อยถึงเพียงนี้อย่างไรก็กล้าทำให้บานปลายแผ่นหน้าพระพักตร์ของจูหยวนจางอยู่แล้วแต่กล่าวว่าหวงซุนต้องสูญเสียพระบิดาเจ็บปวดไม่ต่างอะไรกับเฉือนเนื้อเลาะกระดูกจะโศกเศร้าเสียใจย่อมเป็นเรื่องปกติหากไม่เศร้าเสียเลยสิถึงจะอกตัญญูจำเป็นอะไรที่เจ้าต้องมาเป็นห่วงรองผู้บัญชาการอยู่ที่ใดเรียกรองผู้บัญชาการรักเสื้อลายของเจ้าเข้ามาไม่ใช่เสื้อแพร เสื้อไหมของเจ้าเข้ามาเรียกรองผู้บัญชาการองครักษ์เสื้อไหมของเจ้าเข้ามา อินจีคิดสักพักก่อนจะเอ่ยโชคไม่ดีเสียจริงไม่กี่วันก่อนรองผู้บัญชาการเพิ่งจะเกษียณกลับบ้านไปแต่งงานเสียแล้วหวังจือเฉิงพูดอย่างเกรี้ยวกราดอย่าคิดจะหลอกข้ารองผู้บัญชาการคนใหม่คือผู้ใดเรื่องในวันนี้ปล่อยไว้เช่นนี้ไม่ได้ส่งคนไปเรียกตัวส่วนเจ้ารอกับข้าที่นี้อินชีกล่าวด้วยความสัตย์จริงรองผู้บัญชาการคนใหม่ก็คือหวังจือเฉิงอะไรวะอินชีบอกก็คือข้าหวังจือเฉิงสูดหายใจเข้าลึกขณะคิดหาคำพูดมาตำหนิเวลานั้นคือองครักษ์เสื้อไหมหลายนายเดินมาเป็นหลงชิงและองครักษ์เสื้อไหมอีกสามนายกำลังเดินกอดคอกันพงศีรษะมาทางอินชีพอเป็นมารยาทคารวะท่านรองผู้บัญชาการ อินชีตำหนิว่าจริงจังหน่อยเซบรรดาองครักษ์เสื้อไหมทำหน้ากึ่งค้างพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายขานรับว่าคารวะท่านรองผู้บัญชาการ เสียงกั้นหัวเราะอย่างยากลำบากของจูอินเหวินดังมาจากในห้องอินฉีเอ่ยว่าข้าน้อยอยากจะไสหัวไปเดี๋ยวนี้ท่านราชครูไสหัวไปด้วยจะได้ไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทด้วยกันหรือไม่ขณะกล่าวจะรีบเกาะไหล่องครักษ์นายเดิมเดินหนีไป เหล่าองครักษ์เลี้ยวผ่านระเบียงได้สักครู่ก็หัวเราะลั่นลงชิ่งเอ่ยถามว่าราชครูขี้บ่นสั่งสอนเจ้าทำไมอินชีตอบยังล้อเลียนว่าเขาแค่เหงานะระหว่างคุยกันอยู่องครักษ์เสื้อไหมทั้งหลายก็มาถึงที่ท้องพระโรงทั่วฟ้าเฟิงยืนอยู่นอกท้องพระโรงดวงตามองแท่นนาฬิกาแดดพอเห็นอินชีเอ่ยด้วยใบหน้าต่อสีเจ้าเจ้าทำไมไม่เปลี่ยนเป็นชุดดำ อินฉีเพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่าชุดดำเปื้อนเลือดชักเสร็จยังตากไม่ทันแห้งสวมชุดมาชาเฮินมาแทน หากไม่มีทั่วปะอ่องเฝ้าอยู่เข้าท้องพระโรงไปคงจะโดนจับกุมตัวตรงนั้นออกไปโบยจนตายเกือบน่าผิดพลาดอย่างมหันต์เสียแล้วเสพถามว่าชั่วยามอะไรแล้วข้าจะกลับไปยืมชุดเดี๋ยวนี้ทั่วปะเฟิงตอบว่ายามเหวยไม่ทันแล้วพูดจบกลางอินฉีหามุมลับตา มุมลับสายตาด้านหลังสไลด์ปลดกระดุมคอเสื้อตัวเองอินชีเข้าใจทันทีจึงดึงเข็มขัดออกทั้งสองสลับชุดองครักษ์กันอยู่หลังเสา ยำเว้ย 13:00 นถึง 14:59 น.ทั่วป่าเฟิงรับชุดมาชาเหินมาทว่าไม่สวมกลับก้มหน้าก้มตาช่วยอินชีติดกระดุมรัดเข็มขัดนำและกล่าวกำชับต่อวันนี้ฮ่องเต้สีพระพักตร์ไม่ดีสักครู่เกรงว่าต้องได้โบยผู้ตรวจการวังหลวงกลางท้องพระโรงเจ้าฝั่งนะอินชีถามจะโบยกลางท้องพระโรงอีกแล้วเหรอทั่วฟ้าเฟิงตอบว่ารำลึกถึงผู้ตายสิแค่เพิ่มไม่กี่ประโยคลดไม่กี่อักษรผู้ตรวจการคนหนึ่งชื่อจวงลู่ภรรยาและบุตรเพิ่งไว้วานคนให้ส่งเงินมาขอให้โบยยั้งมือหน่อยอย่าให้บาดเจ็บไปถึงเอ็นกระดูกอินชีผ่อนแค่ใครรับเงินใครคนนั้นทำเองสิทั่วป้าเฟิงเกรงท่อนแข็งลำคอแห้งปากก้มหน้าลงนิดและเอ่ยศิษย์พี่รับเงินไปแล้วอินชีกับทั่วป้าเฟิงสบตากันเงียบทั่วป้าเฟิงรูปร่างสูงเพรียวสูงกว่าอินชีถึงครึ่งศีรษะสวมเสื้อตัวในสีขาวราวหิมะต้นเหมัน ขับเน้นผิวบริเวณต้นคอสะอาดสะอ้านสีทองแดงให้เด่นชัดร่างกายของทั้งคู่แนบติดกันลมหายใจใกล้ชิดยิ่งนักสองคนสูดอากาศสลับกันไปมาอีกนิดเดียวริมฝีปากก็จะสัมผัสกันแล้วเสียงกลองนางดังตึงตึงเบาเบาเป็นสัญลักษณ์ให้องครักษ์เสื้อไหมเปลี่ยนเวรยามทั่วป้าเฟิงปล่อยมือมองตามอินฉีเข้าไปในท้องพระโรง องครักษ์เสื้อไหม8 นายเดินย่ำเท้าอย่างพร้อมเพรียงสามก้าวเข้ามาประจำตำแหน่ง องครักษ์ที่เดิมทำหน้าที่อยู่โค้งกายลงเดินเลี้ยวไปทางด้านหลังเสาและออกไปทางประตูข้างอินฉีผ่อนลมหายใจออกเบาๆรวบรวมสมาธิทำใจให้ไม่วอกแวกยืนอยู่ข้างโต๊ะทรงงานของจูหยวนจางเหลือบหางตาจับตาดูทุกการกระทำของพระองค์พระเกศาของจูหยวนจางขาวโพลนดวงเนตรทั้งสองหมองมัวเห็นได้ชัดว่าการสิ้นพระชนม์ขององค์รัชทายาทจูเปียว กระทบกระเทือนพระทัยอย่างใหญ่หลวงการต้องเห็นบุตรของตนตายก่อนตนเองท้ายที่สุดแล้วก็ทำให้ฮ่องเต้ผู้เลือดเย็นเผยโฉมหน้าที่แท้จริงออกมาอินฉีเห็นอยู่ในสายตารู้สึกว่าคนผู้นี้เป็นเพียงคนชราเลอะเลือนคนหนึ่งเท่านั้นเองจูหยวนจางทรงยกผู้การวงรายชื่อประหารตัดศีรษะและกรัน แล้วกันสาสองสามครั้งขันทีรับใช้รีบถวายสัพพระพักและรูปพระปริสดางไปมาเบาๆ ณ กลางท้องพระโรงมีขุนนางใหญ่สองคนกำลังคุกเข่าตัวตรงอยู่ คนหนึ่งเป็นผู้ตรวจการวังหลวง อีกคนหนึ่งเป็นขุนนางฝ่ายบุ๋นทั้งสองต่างมีสีหน้ามิสู้ดีเหมือนว่าคุกเข่าที่พื้นมานานหลายชั่วยามแล้วเหงื่อไหลท่วมจนชุดเครื่องแบบเปียกชุ่ม ทั้งยังมีเม็ดเหงื่อไหลตามแก้มหยดลงพื้นจูหยวนจางทำเป็นมองไม่เห็นทรงดื่มพระสุธารสชาอึกอีกอึกและตรัสเรียกว่าอินฉี อินฉีรู้สึกหนาวเยือกในใจตอบรับคำว่าพะยะค่ะ จบตอนนะครับ ขอบคุณครับ